ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ภายใต้การบริหารงานของนางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ดังนี้ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและคณะครูสกรดำเนินการจัดหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนที่ได้รับผิดชอบ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ คณะครูสกรตำบลทั้ง 15 แห่ง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite และ on air ออนไลน์ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพคู่เรียนให้กับนักศึกษาดังนี้ โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงยุคใหม่ โครงการเสริมสร้างจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด ระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 สกรระดับอำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET Digital Testing ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 พร้อมรับการนิเทศจากคณะนิเทศสำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ สนามสอบโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร งานตามนโยบาย งานที่ได้รับมอบหมาย ประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงานให้กับบุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด บุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติด้วยสำนึกในความเสียสละของบรรพบุรุษ และธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด พร้อมบุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมเป็นเกียรติการเยี่ยมเยือนพิจารณาให้คะแนนสถานศึกษา เพื่อขอรับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ณ สกรระดับอำเภอกำมะลาไสย ระหว่างวันที่ 7-8 สิงหาคม 2568 นายอภิสิทธิ์เผาฉนวนบรรณรักษ์ นางสาวสุกัญญาทันบาลบรรณรักษ์ และนายอภินันท์ปมารเต ครูสรช เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูและบุคลากรด้านการผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมอบหมายให้นายอภิสิทธิ์เผาฉนวนบรรณรักษ์เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องคลังความรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต Thailand Soft Power Portal และนางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรบรรยายการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อใช้ในการผลิตสื่อในการจัดการเรียนการสอน ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด ดำเนินการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคากลาง การจัดจ้างพิมพ์จัดส่งแบบทดสอบและกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รายวิชาบังคับ รายวิชาเลือกบังคับ และรายวิชาเลือกเสรีครั้งที่ 1/2568 ณ หอประชุมบุรพาห้องประชุมเล็ก สำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 นางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เจ้าหน้าที่ประสานงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ด้วยระบบ Digital Testing ผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ณ สกรระดับอำเภอห้วยเม็ก วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 นางนิสารัตน์ ไตรวงศ์ ครูคศ2 และนายนิตินัยคนเพียร ครูคศ1 เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ สกรระดับอำเภอยางตลาด วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 สกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมรับโล่ เกียรติบัตร และแสดงผลงานในการแสดงผลงานวิชาการ มหกรรมการศึกษาและนวัตกรรมกาฬสินธุ์เป็น 1 2568 พลังคนยุคใหม่สู่ความเป็นเลิศ ณ อาคารหอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 นางสาวอัชราลักษณ์เจริญจิต นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เจ้าหน้าที่ประสานงาน เข้าทดสอบระบบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET Digital Testing ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ สนามสอบโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 สกรระดับอำเภอยางตลาด จัดการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพนักงานราชการทั่วไปครั้งที่ 2 โดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด พร้อมคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรม ห่วมเฮียนห่วมหูกาฬสินธุ์ฮักการอ่าน ร่วมประชุมวางแผนการจัดนิทรรศการการเรียนรู้ตลอดชีวิตจากห้องสมุดประชาชนอำเภอ 18 แห่ง ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอยางตลาด วันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด เข้าร่วมอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการส่งเสริมการเรียนรู้การต่อต้านทุจริตตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ณ สกรระดับอำเภอนาคู ระหว่างวันที่ 26-28 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด เป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 2 ณ สกรระดับอำเภอท่าคันโท สกรระดับอำเภอห้วยเม็ก และสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี งานภาคีเครือข่าย วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 นายสว่างแก้วไตรรัตน์ ครูสกร ร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอยางตลาด ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอยางตลาด วันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 สกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปมอบให้ศูนย์รับบริจาค เพื่อช่วยผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ณ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด วันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะ เป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม การเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต การมีรายได้ระหว่างเรียน และระบบการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันพุธที่ 6 สิงหาคม 2568 นางนิสารัตน์ ไตรยวงศ์ ครูคศ2ร่วมเป็นเกียรติพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษาพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 นางสรวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอยางตลาด พร้อมบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด วันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 นางคลอใจภูโอบ ครูสกร และนางสาวอัญชลีพิมพ์ตะคอง ครูสกร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันแม่แห่งชาติ ปลูกต้นไม้ปลูกป่า ณ หนองน้ำสาธารณะหนองหัวนาคำ หมู่ที่ 1 ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอยางตลาด ร่วมพิธีมอบบ้านกาชาดให้กับนายเชี่ยวชาญชัยศรีหา โดยนายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบ ณ บ้านเลขที่ 165 หมู่ที่ 9 ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาด วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 นางมาริกาปมารเต ครูสกร และนายอภินันท์ปมารเต ครูสรช ร่วมขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ วัดป่าวราภรณ์บ้านขามเหนือหมู่ที่ 3 ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ